Vlad and Niki.
เด็กๆมาสนุกกันเถอะ อากาศดีมาก
เย้ เย้ นี่อะไรอะปีกเหรออ๋อต่อไว้แบบนี้ ได้แล้ว ฟ้ามาระบายสีกัน เอามานี่นะ เอ้ยไม่ให้หรอก เอามานี่ ไม่ให้หรอก ฮะถ้าอย่างนั้นเราก็มาแข่งกันเลยดีไหมล่ะ ฮะ เย้ โอ้ยหักแล้วอะ
เด็กๆเกิดอะไรขึ้น
คือเครื่องบินของเราหักแล้วค่ะ
อย่าห่วงไปเลยเด็กๆ ฉันมีอะไรให้ เย้ มาเล่นลูกบอลกัน
เย้ เย้ ฮึบนี่แน่ ฮะนี่แน่เอ้ย เธอเนี่ยเตะแรงจังเลย ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เย้ เกยเอ้ย ฉันบอกแล้วไง ฮะ ยา ฮะแล้วเราจะทำยังไงเราไม่มีโกแล้ว
ไม่รู้
เด็กๆเกิดอะไรขึ้น
คือเราไม่มีโกแล้วค่ะเราไม่มีอะไรจะเล่นเลย
อย่าเศร้าไป ฉันมีอีกเกมให้พวกเธอ
เย้ ว้าวดูสิ เป่ายิงฉุบ ฉันชนะเย้ นี่แน่ ว้าวฉันได้หนึ่ง เย้แล้วหมดเลยถ้าอย่างนั้นก็ตาฉันแล้ว ได้เลย นี่แน่ เย้ เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ไม่นะ
เด็กๆหยุด
เจ็บนะเฮ้ยนี่แน่
ไม่ โอเคโอเคเล่นเกมอื่นกันเถอะ
นี่มาเล่นกันนะ นี่แน่ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮะ เฮ้ย เฮ้ยฉันเหนื่อยแล้ว
เด็กๆพวกเธอทำอะไรที่นี่
ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอะค่ะ
ฉันมีอีกเกมให้พวกเธอป่าเป้าไหมโอ้ป่าเป้า
นี่แน่นี่แน่ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ ถ้างั้นก็มาเลยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ฮ่าฮ่าสำนักงาน
เด็กๆปล่อยฉันไปเฮ้อ
ฮะเยี่ย เย้ เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ฮะ เฮ้ยเอามานะ
เด็กๆ
ของฉัน เย้ ไปเลย ฉันราสเบอร์รี่ฉันบลูเบอร์รี่ ว้าว อุ้ย เย้
พร้อมหรือยัง
ฉันน่ะชนะแน่นอนเลยเปล่าฉันต่างหากล่ะ
เข้าที่ระวังไป มาสิมาสิ หยุด ผู้ชนะคือความเป็นเพื่อน เย้
เย้
เล่นเกมอื่นกันเถอะ
เย้ นี่แน่ นี่แน่
ประต
เยู้ นายนี่ขี้โกงจังเลย เฮ้ยเย้
ประต
ชนะแลู้วเย้เย้เย้
ประต
โอ้โห
ู
เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ว้าวมนุษย์ต่างดาวเย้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 
ว้าวเด็กๆพวกเธอชอบเกมเหล่านี้ไหมแปะมือกันใช้เวลามากขึ้นกับพวกเธอเสมอ
ว้า
ว้า
ว
ว วันนี้เราจะมาเรียนนับเลขตั้งแต่1ถึง10เย้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมายเลข1ว้าว แตนแตน หวัดดี
หมายเลข 2
หมายเลข 2
ว้าว
ไปกันเลย
2เราวิ่งแฮมสเตอร์2อัน
เย้
เย้
ปิ๊บปิ๊บ ว้าว ชนะแล้วเย้ หมายเลข3ว้าว1แตนแตน แตนแตน2 1 2 3 แตนแตน หมายเลข4
น้ำพุช็อกโกแลตไปกันเลย1 2 3 4สีน้ำเงิน
สีชมพู สีเหลือง สีเขียว อร่อย หมายเลข5ว้าว ว้าว กาบกาบ ไอรอนแมน สไปเดอร์แมน ฮอ กัปตันอเมริกาแมวเหมียว บทขยี้ฮัก1 2 3 4 5
หมายเลข6ว้าว1 2 3 4 5 6เย้ อ๋อโฟมนี่นะ สุดยอดไปเลยสลัม ออบิส ฮ่า เป็ดย่างกับกาบ สไตโรโฟม ทะเลเยลลี่
4 5 6 7เย้1 2 3 4 5 6 7เย้ มาแกะเลข1กัน น้องแมว หมายเลข2เหมือนเดิมเลยเหรอ หมายเลข3น้องแมวสีส้ม สีส้ม หมายเลข4แมวดำ หมายเลข6สุดยอดเหมือนจะเป็นเสือนะแต่เป็นแมวอะ เหมือนเดิมเลย แมว7ตัวสัตว์เลี้ยง7ตัว ว้าว
หมายเลข8 6 7 8 เย้หมายเลข8ว้าว1 2 3 4 5 6 7 8ผมต้องเดารสชาติทั้งหมดนี่ น้ำส้มถูกต้อง เชอรี่เหรอเก่งมาก ง่ายมากน้ำเปล่าถูกต้อง อ๋อสับปะรดสุดยอด มะเขือเทศใช่อี นม แตงโมเหรอ ใช่โอเคครับ พีชเหรอผิด แครอทใช่ ยากจังเลยอะ
หมายเลข9 7 8 9โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 2 3ว้าว เจอรถแล้ว โอ้ว้าว โอ้รถอีกคันบลื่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 น ปี๊บปี๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คัน
หมายเลข10ว้าว ว้าว ว้าว นี่ นี่ฉันเอาอันนี้ นี่
นี่แน่
10 ลูกว้าว ว้าว